โอ้ยอิหยังก็ลงมาเบิ่งเป็นหยังล่ะ
ก็ลงมาเบิ่งเป็นหยัง
ก็จอดรถก่อน
นั่น อันเยเลินคือว่าไปวันเสาร์ล่ะ ไปละไป
แล้วตัวจุดดำมันนี่แหละมันดำได้จังได
สีทองสวยอยู่ เอ๊ะตัวเลขอยู่ไส
นี่ดิ
อืม
เออนั่นน่ะเลขสองน่ะเลขเป็นเลขหนึ่ง
อืม
เจ็ดอยู่ไสนั่นน่ะเห็นได้ว่าเป็นเลขสี่เลยเนาะ
เออ
เลขสี่เลขเก้าเลขหนึ่ง
เอออืม ม่วนเป็นเลขห้า
เออก็วัดโค้งเดียว
ฟองกับโอ้ยเพิ่นกลับมาหาเฮาอีกเลยอีแม่ว่าซั่น โอ้ยกันซ่าเพิ่นบ่ถือกรอบสองอัน ใส่
หลังที่บ่สวยหลุดออกหลาย
เออ
ตัวไปถือไก่ปานนั้น
โอ้ก็ไกลเติบอยู่
เป็นสาตรงน้อยบักไงเนาะ
เออ
ก็บ่อยู่ ก็ออก
ปะแดงมาเบิ่งแม่ มาเบิ่งแม่
เบิ่งเลข
เบิ่ง
อี
เอาไปปล่อยนะ
ไปมาแต่พูนหลังวัดไปพ่อน แล้วไปปล่อย
โอ้ปะแดงเพิ่นบ่ย้าน
พี่อยากนี่หยัง
นั่นล่ะถูกรอบ
นี่เลขเก้านี่เลขหนึ่งแต่เลขนี่มันเลขอย่างนี้
ก็เลขเก้า
524บ่
นั่นตัวเดียว
เนาะ เออหันหลายๆหมองมันสิได้เห็น
อันนี้เจ้าเห็นเป็นเลขอย่างนี้
เลขหก
เลขหกบ่นะ
619นี่หยัง
แม่เห็นอยู่
อ้าวหันหันหัน
แม่
แม่นว่านี่นี่นี่
หัน
แต่เลขห้านี่เป็นจากเลขนี่เป็นเลขเก้าบ่
มาเบิ่งเอาเลขเร็ว
มาเบิ่งเอาเลข
มาเนี่ย
เออ
ดีมาเบิ่ง
เอาไปปล่อยแล้วไปปล่อยคนละหมองล่ะแต่ที่เคยกลับขึ้นไปดัก ได้กลับขึ้นมาอีกตัวเก่าจำได้อยู่
อืม รอบแรกไปได้อยู่ไสครับ
รอบแรกได้อยู่วัดไม้อำพร
อืม แล้วเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยหน้า
อืม
พวกของหน้า
ไปปล่อยไว้พวกน้องหน้า
สาน่ะก็สาใหญ่
ตาหน่วยใหญ่อยู่หันก็ได้แต่บ่อยู่
อืม
ออกไปจังไรไปอยู่ทงไห้ทงหน้า
จะเลี้ยงปลา
แล้วเป็นไผไปได้มาอีกรอบสอง
ลูกเขยไปได้มา
อืมไปเฮ็ดจั่งใดเอา
กระดักคือกันนี่ล่ะกระดักทิ่มไว้บ่ได้ไปเบิ่งเทื่อเออกระดัก
ดักลอบบ่
ถึงจักมื้อแล้วบ่จักเดียว
อืม ห่างกันประมาณจักเดือนที่ไปเจ้าไปปล่อยไว้
นี่
ซ้ำร้านค้าพุ่นบ่เนาะถึงบ่
มันจักเดือนบ่ 2 เดือนได้อยู่มั้ง
อื ม
2 เดือน
2 เดือน
แต่จำได้ว่าตัวเก่าแม่นบ่
จำได้
เออมันคือสีเหลืองหุยๆแท้
จักก็ยังว่าพอเด็กหน่อยจนอันนี้แล้วหัวก็อัน
ว่าเอากลับไปปล่อยหม้องเก่าเพิ่นตัวมันได้ไปปล่อยแล้วก็ยังกลับมาขึ้นคือเก่า
เอา ตัวนี้คือเลขเก่าเลย แต่ถ้าหนูเห็นเห็นเหมือน159กับ153ละ
จอยทายไว้เด้อ ทายได้ไว้เด้อว่า หมอว่าสองมื้อได้อีแม่ว่าซั่นหนูจักสิไปยามว่าซั่น
ตัวจุดดำมันนี่นะมันดำเลยจังได
สีทองสวยอยู่
มาให้โชคให้ลาภเพิ่นจั่งใดบ่จักแล้วตอนนี้ก็เชื่อไปเรื่อยๆของคนบ่เคยเห็นเนาะ
อืม อ๋อ ตาอายุเท่าไหร่ครับ
67แล้ว
อืมแต่บ่เคยเห็นมาก่อนบ่
บ่เคยเห็น เห็นแต่ในรูปเขาถ่ายออกมาให้เบิ่งนั่นล่ะ
อืม